กางเต็นท์สัมผัสอากาศหนาวในป่าเขา ระวังโรคสครับไทฟัส ในช่วงนี้นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เริ่มเปิดบริการให้กับประชาชนเดินทางมาท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ตามภูเขายอดดอยอากาศเริ่มเย็นลงนะคะ เข้าสู่ช่วงของฤดูหนาวค่ะ ประชาชนก็มักเดินทางไปท่องเที่ยวตามป่าเขาและกางเต็นท์นอน เพื่อชมหมอกหรือสัมผัสอากาศหนาวทำให้มีความเสี่ยงที่จะถูกตัวไรอ่อนกัดที่อาศัยอยู่ในป่าได้ค่ะ โรคสครับไทฟัสหรือโรคไข้รากสาดใหญ่นะคะ เป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งค่ะ เกิดจากถูกไรอ่อนที่มีเชื้อกัดนะคะ โดยรอยกัดจะคล้ายรอยโดนบุหรี่จี้ค่ะ หากมีอาการแล้วปล่อยทิ้งไว้อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะเพื่อการป้องกันค่ะควรสวมใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดนะคะ เช่นเสื้อผ้าที่ปิดคอ เสื้อแขนยาวและกางเกงขายาวค่ะ ทายากันยุง โลชั่นกันยุง หรือใช้สมุนไพรกันยุงก็สามารถป้องกันตัวไรอ่อนกัดได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปในบริเวณที่มีตัวไรอ่อนชุกชุมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นป่าโปร่งป่าละเมาะ บริเวณที่มีการปลูกป่าใหม่ ทุ่งหญ้า ชายป่า บริเวณต้นไม้ใหญ่ที่แสงแดดส่องไม่ถึงนะคะ หลังออกจากป่าค่ะให้อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายสระผมนำเสื้อผ้าที่สวมใส่มาซักให้สะอาดด้วยผงซักฟอกเข้มข้นค่ะ เพราะอาจมีตัวไรอ่อนติดมากับร่างกายหรือเสื้อผ้าได้นะคะ หากมีอาการดังกล่าวนะคะ รอยกัดคล้ายรอยโดนบุหรี่จี้ ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีพร้อมแจ้งประวัติการเข้าป่าให้แพทย์ทราบค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคได้นะคะ สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422 ค่ะ